นรก เปรต อสุรกาย ก็ไปจากคน สัมภเวสี ผีสาง นางไม้ ก็ไปจากคน หมาแมว สัตว์เดรัจฉาน ก็ไปจากคนนี่แหละนะ เทพเทวดา พระอินทร์ พระพรหม ก็ไปจากคนเหมือนกัน พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งหมด สามสิบเอ็ดภพภูมินี่ ไปจากคนหมดเลยนะ พวกเราสามารถเลือกได้ตอนเป็นคนนี่แหละนะ ว่าจะเป็นอะไร หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านบอกว่า อย่าคิดว่าเราดีกว่าหมานะ ตายจากความเป็นหมา ก็ไปเกิดเป็นคนได้ เป็นเทวดาได้ ถ้าหมาตัวนั้นชดใช้เวรกรรมจนเบาบางลง มนุษย์เรานี้ ตอนยังมีชีวิตอยู่นี่นะ ดวงจิตจิตใจ